สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้จะชวนทุกคนมาทำผัดไทยไร้เส้นนะ แปรรูป <laughs> ไร้เส้นแปรรูป แต่มีเส้นนะคะ ใครเข้ามาแล้วเช็คภาพเช็คเสียง เดี๋ยวเนเช็คก่อน <laughs> เนเข้ามาคนแรก เนก็จะเช็คก่อนนะ ว่าภาพเสียงเป็นยังไง อ้าว Facebook จะไม่แจ้งเลยนะคะแจ้งแล้วนะคะ เนก็จะแชร์ของเนด้วยเช่นเดียวกัน โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำผัดไทยกันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอวางโทรศัพท์นิดนึง แล้วก็ตื่นเช้ามาสิ่งที่จะต้องทำ ชวนทุกคนทำเลยก็คือถ้าทุกคนเนี่ยสามารถจะเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ก็เสริม แต่ถ้าเราเสริมไม่ได้เราไม่ได้มีงบประมาณ เราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราจะเอากินเข้าไปตอนเช้าๆเนี่ยจะเป็นน้ำอุ่น1แก้ว2แก้วอะไรก็ตามแต่ว่านี้ทานเบต้ากลูแคน5แคปซูลทุกวันนะทุกคน อ่านก่อน ช่วงท้องว่างก็จะทานเบต้ากลูแคน พอกินอาหารเสร็จเดี๋ยวก็ตามด้วย เบอะไรฮอทอนแล้วก็เนิร์ฟวันเนิร์ฟทูอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาทำ ผัดไทยไร้เส้นกันนะทุกคนในการทำอาหารนะคะมันมี สูตรการทำอาหารเนาะ ทำเพื่อสุขภาพกับทำเพื่อเราอะ ศาสตร์ในการที่เราจะทำให้ถูกตรงอะมันมีหลายศาสตร์แต่ว่าศาสตร์ที่ถูกตรงจริงๆมันต้องตรงกับเซลล์เราอะนะคะจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้อยู่ในคนที่กินสารสกัด เราก็ต้องเน้นเรื่องอาหารเพราะว่าอาหารมันจะเป็นตัวลดพิษในร่างกายได้ดีนะ เดี๋ยวนี้ติดแก๊สก่อนนะทุกคน วันนี้เนจะมาทำ ผัดไทยนะคะ ซึ่งถามว่าเป็นเจไหม คือมีหลายคนถามเนว่าคุณเนกินเจหรือเปล่าเนไม่ได้กินเจนะทุกคนเพราะคำว่าเจเนี่ยเจเขาจะไม่กินของฉุนเนาะ แล้วบังเอิญของฉุนเนี่ยมันเป็นของที่มีประโยชน์กับร่างกายไม่ว่าจะเป็นกระเทียม หอม หรือว่าเป็นขึ้นช่ายหรือว่าเป็นพวกอะไรแบบเนี้ยเนก็เลยไม่ได้เป็นเจเต็มตัวนะคะก็เลยไม่ได้เป็นอะไรเลยทุกคนเพราะว่าเป้าหมายของเนคือ เป็นอะไรก็ได้ที่มันตรงกับเป้าในการมีสุขภาพดีถ้าตรงไหนมันไม่เบียดเบียนคนอื่นแล้วเรามีสุขภาพดีแล้วก็ทำนะคะทุกคน อ่ะทีนี้เดี๋ยวตั้งแก๊สแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาต ยกอันนี้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นเนาะ สิ่งที่เนเตรียมมีอะไรบ้างเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ หมุนนี้ก่อนอ่ะ สิ่งที่เตรียมเอาไว้นะคะอันนี้คือเส้นมะละกอค่ะทุกคนเราจะใช้แทนเส้น แปรรูปอันนี้คือเส้นมะละกอซึ่งเดี๋ยวขอสาธยายมะละกอนิดนึงมะละกอเนี่ยมันเป็นสูตรในการทำอาหารที่ประหยัดและได้ประโยชน์มากที่สุดเราสามารถกินดิบเอาไปปั่นเอาไปทำส้มตำเอาไปทำ อาหารได้ทุกเมนูเลยค่ะอันนี้เป็นมะละกอที่เนะปลูกเองนะคะซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยสามารถกินมะละกอก่อนอะไรใดๆได้ทุกคนจะได้ เขาเรียกว่าเอนไซม์ที่ไปล้างตะครันลำไส้คนที่อายุเยอะเวลาลำไส้ไม่สะอาด ปากมันจะเหนียวเหนียวแฉะแฉะมีแบบหยำแหย่ทุกคนแต่อันเนี้ยเขาก็จะช่วยทำให้แบบไปล้างคราบตะกรันในลำไส้นะคะ กรอบเพราะว่าปลูกเองทุกคน เดี๋ยว เบาแก๊สนึงแป๊บนึงนะ แล้วก็ มะละกอแล้วก็อันนี้ เห็ดฟาง แล้วก็พวกเห็ดอะไรพวกนี้ซึ่งเห็ดฟางเคล็ดลับในการเก็บเห็ดเนี่ยจะบอกทุกคนนะ เวลาเราซื้อมาเนี่ย เห็ดฟางเนี่ยเราอย่าไปเก็บใส่ตู้เย็นคุณอาไม่เข้าใจคุณอาจะใส่ตู้เย็นทุกครั้งเห็ดเขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เก็บเอาไว้ข้างนอกแล้วเขาก็จะมีราขาวๆขึ้น นั่นแหละมาถูกทางแล้วไม่ต้องไปเก็บใส่ตู้เย็นถ้าเก็บใส่ตู้เย็นปุ๊บเขาจะเหี่ยวเขาจะเฉาเขาจะเป็นน้ำเหลว นะคะให้เก็บข้างนอกเนาะถึงเวลาเราจะเอามาใช้เราก็เอามาล้างเนี่ยแล้วก็ยังกรอบอยู่แต่เนี้ยคุณอาดันเอาไปแช่ตู้เย็นก็ไม่เป็นไรนะคะคุณอายังไม่ค่อยเข้าใจส่วน การปรุงรสเนี่ยทุกคนวันนี้ได้ใช้มะเขือเทศถ้าเราไม่มีมะเขือเทศออร์แกนิกเอาไปต้มแล้วเหลือเอาเปลือกทิ้งไปก็เหลือแต่ตรงเนี้ยแล้วก็เอามาปั่นเนี่ยเป็นน้ำซอสนะอ่ะ แล้วก็กระเทียมอ่ะ ได้เวลาทำแล้วทุกคนแล้วก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเดี๋ยว ไม่มีอะไรไม่เข้าใจทุกคนก็ถามแต่คิดว่าทุกคนเข้าใจกันหมดแล้วแหละ นะคะ ปึ๊บปึ๊บ ใส่น้ำมันลงไปถ้าไม่ใช้น้ำมันใช้น้ำผัดได้นะทุกคนผัดน้ำได้ สำหรับคนที่ต้องการจะ save เซลล์ก็คือใช้น้ำผัดเลยนะคะแต่บังเอิญตอนนี้เนต้องขออนุญาตทำในบริบทของคนสุขภาพปกติแต่ก็ยังอิงไว้ซึ่งความรู้ให้ทุกคนได้รู้ว่าอาหารระดับเซลล์อ่ะเขาจะเป็นอาหารที่ เหมือนกับ ไม่กระตุ้นอินซูลินนะเนาะแล้วก็เป็นจากธรรมชาติอะค่ะ เอาจากธรรมชาติจริงๆอะเดี๋ยวเติมน้ำไปนิดนึงเพราะว่า เนี่ยเราก็ผัดเห็ดให้สุกนะทุกคน ผัดเห็ดไปให้สุก ทีนี้พอเราผัดเห็ดได้สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงพอเราผัดเห็ดสุกแล้วเราอาจจะปรุงรสก่อนก็ได้หรือเราจะใส่ก่อนก็ได้ถ้าเราจะปรุงรสก่อน ก็จะให้ได้3รสนะมันจะมีมะขามเปียกอะทุกคนอะใส่มะขามเปียกลงไปสัก1 2 3วัตถุดิบเราสังเกตไหมธรรมชาติเดิม 100% ทุกคนไม่มีการแปรรูปใดๆ อันนี้มะเขือเทศเอามาใส่เพราะอะไรเพราะเราก็จะได้สารไลโคปีนนะคะซึ่งมะเขือเทศเนี่ยเวลาที่เขาก็มีงานวิจัยนะว่า เวลามันยิ่งร้อนยิ่งโดนความร้อนมันสารไลโคปีนมันก็จะเอาออกมานะคะเนี่ยเราก็จะได้ทั้งสารไลโคปีนแล้วก็น้ำมะขามเปียก มีประโยชน์ทั้งสิ้นเลยค่ะทุกคน ถ้าเราเข้าใจในระบบของการใช้เครื่องปรุงนะ เราก็จะไม่ป่วยเพราะว่าเครื่องปรุงที่มันเป็นพวกน้ำซอสน้ำปรุงน้ำสลัดเขาจะใส่ high fructose corn syrup ถ้าเราเลี่ยงได้แล้วเราไม่ได้อยู่ในบริบทกินสารสกัดจัดหนักเหมือนเนี้ยอย่างเงี้ย ทุกคนต้องเลี่ยงเพราะว่ามันเป็นต้นเหตุของการเกิดทุกโรคนะคะ High fructose corn syrup นะทุกคนต้องเข้าใจนะ ทีนี้รสเปรี้ยวไปแล้วเนาะก็จะเป็นรสเค็มซึ่งรสเค็มใครที่สั่งเกลือดอกเกลือ จากที่ร้านนี้เนี่ยก็จะได้เกลือหวานไปนะอันนี้ดอกเกลือเขาเรียกว่าเกลือหวานซึ่งดอกเกลือเนี่ยเขามีเสน่ห์คือว่าเขาไม่ใช่เกลือเค็มปีนะคะแต่ถ้าบางคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์เลยและอยากได้แร่ธาตุที่ทดแทนเราใช้เกลือดำได้ทุกคนเอาเกลือดำมาปรุงอาหารได้ในทุกมื้อเลยค่ะ ทุกมื้อเลยอันนี้เกลือดำนะคะเนี่ยใส่เกลือดำลงไปทุกคนชับวับ เสร็จแล้วถ้าเราอยากได้ความหวานเนจะแนะนำให้ทุกคนกินน้ำตาลโตนดนะคะ น้ำตาลโตนดเนี่ยเป็นน้ำตาลธรรมชาติ 100% ซึ่งต่างจากน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บจะ 60% เขาจะมีส่วนเขาเรียกว่าเขาจะผสมอ่ะทุกคนน้ำตาลปี๊บนะแต่ถ้าเป็นน้ำตาลโตนดราคามันก็จะสูง ราคาก็จะ สูงกว่ากันนะเนาะเพราะว่าความบริสุทธิ์มันต่างกัน นี้เราก็ คนให้เข้ากันนะคะ ต้องใช้อันนี้สิ เดี๋ยวคนสักครู่นะทุกคน รุ่นนี้ไม่ต้องชิมแล้วนะคะเราก็ใส่มะละกอลงไปเลยค่ะอันนี้คือเส้นของเรานะใส่มะละกอลงไป ชวบ ใส่มะละกอไป แล้วก็ผัดค่ะ ตอนนี้ก็เป็น3รสแล้วทุกคน ผัดผัดผัด แล้วก็ใช้ได้เลยส่วนถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะใบสีเขียวๆแล้วก็เอาใส่สีเขียวมา ประเด็นของการทำอาหารเนี่ยทุกคน เราทำอาหารไปเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติไปด้วยนะคะปฏิบัติ จิตของการปฏิบัติคืออิสรภาพอะทุกคนไม่สร้างเงื่อนไขเนาะ เวลาเรามีเงื่อนไขกับชีวิตเยอะๆมันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะเดี๋ยวเนคขออนุญาตไปเอาฝาหม้อมาแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าถ้าให้ดีเนี่ยเราปิดหม้อเราจะได้เซฟ ให้เขานุ่มเร็วแป๊บนึงนะคะ แล้วเนทก็จะปิดฝานะคะปิดฝาแล้ว เสร็จแล้วจะบอกงี้ เวลาเราทำอาหารเนี่ยเราจะต้องทำใจด้วย เพราะเวลาของเราเนี่ยมีค่าและมีประโยชน์นะทุกคน เราเอาทุกเวลามาฝึกปฏิบัติจิตเนาะ อะไรที่มันสร้างเขาเรียกว่าเหตุแห่งความเกิด ปฏิฆะ รำคาญใจหงุดหงิดเพิ่มอัตตา เราต้องพิจารณาจิตเราแล้วเราก็ต้องสลัดมันทิ้งซึ่งเนะมีคนถามเนะว่าเนะสายอะไรไม่สายอะไรเลยนะคะสายอิสรภาพไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นอะไรอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อตนต่อตัวเราเพราะตัวเราจะไม่เหมือนตัวคนอื่นทุกคนอันนี้คือข้อเท็จจริง คนอื่นกับตัวเราบริบทชีวิตไม่เหมือนกันค่ะเราเกิดมามี ต้นกำเนิดเผ่าพันธุ์ พ่อแม่ ครอบครัวที่ต่างกัน ผู้ที่รู้ดีที่สุดคือตัวเราเราต้องรู้ตัวเราว่าเราเนี่ยจะเหมาะกับบริบทในแบบไหนเราจะใช้แบบไหนที่เหมาะกับบริบทของเราแล้วเราต้องมีเป้าหมายด้วยซึ่งเนมีเป้าหมายคืออิสระภาพของการไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นเนาะ ของการที่มีเขาเรียกว่าเป้าหมายสุขภาพจิตและกายดีสูงสุดอะไรที่มันเอื้อให้เราถึงเป้าหมายตรงนั้น มันก็คือใช่สำหรับเรามันอาจไม่ใช่สำหรับคนอื่นก็ได้ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นและคนอื่นก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนเราเพราะฉะนั้นต้องรู้ตัวเองต้องชัดเจนในตัวของตัวเองการฝึกสมาธิจะช่วยทำให้เราตรวจสอบ เป้าหมายตรวจสอบตัวเราว่าเอ้ยเราเกิดมาบนโลกนี้ บทบาทหรือว่าสิ่งที่เราตั้งใจจะมาเป็นเนี่ยมันคืออะไรเวอร์ชั่น ในโลกนี้ของเราอะเราคือใครนะ ทุกคนก็ต้องรู้ตัวเองให้เยอะๆนะคะ อันนี้ผัดจะผัดให้แห้งก็ได้ทุกคนผัดแบบแห้งๆหรือว่าจะผัดแฉะแล้วแต่เลยค่ะ แต่ถ้าทุกคนผัดแบบแห้งๆก็อร่อยดีนะคะ ซึ่งเนเนี่ย จะผัดแบบเสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้จะขออนุญาตชิมหน่อยนะ <laughs> เผื่อว่าคุณอาจะได้กินด้วยทุกคน ทุกคนไปลองพิสูจน์ดูนะคะแล้วจะบอกว่าคุณเนเนี่ยพูดจริงมันอร่อยจริงๆนะคะ อร่อยจริงแล้ว อันนี้เป็นแตงกวาแต่ถ้าทุกคนมีขึ้นช่ายทุกคนก็เอาขึ้นช่ายมาหรือว่าจะมี กุ้ยช่ายก็ได้ ปกติเขากินกุ้ยช่ายกันนะ แต่ถ้าไม่ปกติคนไม่ปกติคือคนเหนือธรรมดาทุกคนคนพิเศษ คนเหนือธรรมดาคือคนเหนือจากความเชื่อเหนือจากทำตามๆกัน เราต้องทำบริบทที่ตรงกับเราค่ะเราในตู้เย็นไม่มีกุ้ยช่ายไม่เป็นไร ตู้เย็นมีอะไรเอามาจัดเรียงผักทุกชนิดกินได้หมดเลยเนี่ยเขาเรียกคนเหนือธรรมดา ไร้เงื่อนไขไม่สร้างเงื่อนไขเราสามารถที่จะสุขภาพดีได้ทุกโอกาสทุกคนโดยไม่ต้องสร้างเงื่อนไขมีผักมีอะไรเราก็ใส่ไปนะคะ อันนี้เราได้กินโปรตีนจากเห็ดแล้วก็อันนี้คือ ถั่วโรยถั่วโรยถั่วทุกคนโรยถั่วเข้าไป นี่แล้วถ้าใครอยากได้ผักก็ใส่เข้าไปใครอยากจะได้ พริกอะไรนะพริกแห้งใช่ไหมพริกป่นก็ใส่เล็กๆน้อยๆอย่าไปใส่เยอะแต่ถ้าใครอยากกินเผ็ดก็แล้วแต่เลยนะคะคุณรัตนาสวัสดีนะคะ คุณพรมกิติสวัสดีตอนเช้าคิดถึงเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยคนที่มีธรรมชาติ เดียวกันก็จะไม่เคยลืมกันใช่ไหมคือเนจะบอกแบบนี้สรุปนะ เวลาที่เรากินอาหารที่เป็นธรรมชาตินะคะธรรมชาติของจิตกับธรรมชาติของอาหารน่ะจริงๆมันเหมือนกันแหละคือการมีอิสระภาพ และความเป็นเดิมๆของเขาความเดิมเนี่ยจะไม่ทำร้าย เรานะคะแต่สิ่งที่ทำร้ายเราคือมันมีการปรุงแต่งมากเกินไปค่ะมีการประดิษฐ์มีการสังเคราะห์มากสักจนเกินไปแล้วพอเราป่วยแล้วเราต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติเราถ้าเราไม่ได้ใช้สารสกัดไม่ได้ใช้เทคโนโลยีในการรัดสั้น เราทำอาหารเนี่ยเราก็ต้อง รู้จักอาหารอย่างแท้จริงนะคะ กระทะเป็นกระทะของแอมเวย์ตอนนั้นเป็นนักธุรกิจแอมเวย์นะคะตอนนี้เนี่ยไม่ได้ขายแล้ว เป็นกระทะแอมเวย์ซื้อมาตอนนั้นเป็นนักธุรกิจแต่ตอนนี้ถ้าซื้อแอมเวย์เขาน่าจะเลิกขายแล้วอะค่ะ แต่ว่ามันมีกระทะของอีกยี่ห้อนึงที่เนใช้อยู่ก็คือของอะโทมี่นะแต่ราคาก็จะแอบสูงนิดนึงเป็นกระทะที่ใบละ 6,000 บาทอะค่ะแต่อันเนี้ยตอนนั้นมัน 9,500 แต่มันใช้ตลอดชีวิตเพราะอันนี้เนี่ยอยู่มาเป็น10 ปีแล้วนะคะ มันเป็นข้อดีของกระทะที่มันเป็นแบบกระทะสำหรับปรุงอาหารก็คือมันไม่ เขาเรียกว่ามันเป็นใช้วัสดุเกรดที่มันไม่มีปฏิกิริยาต่อความร้อนต่อกรดอะไรพวกนี้เนาะคุณเนให้ความรู้ดีมากขอบคุณนะคะ นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวนี้จะพอแค่นี้เดี๋ยวนี้จะไปกินแล้วแล้วจะบอกว่าเรามีมะละกอนะคะเรามาทำผัดไทยอย่างนี้ก็ได้หรือเราจะทำส้มตำเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เนะเจ็บป่วยเนะใช้การกินมะละกอเป็นยากินทุกวันกินทั้งวันเลยค่ะไม่ใช่กินทุกวันขอโทษทีกินเฉพาะวันที่ร่างกายเจ็บป่วยก็จะเคี้ยวมะละกอจนแตกเป็นน้ำแล้วก็ไม่กินอะไรปัจจุบันนี้เนะไม่ได้ใช้ยาใดๆนะคะเพราะเป็นเป้าหมายของเนะเพื่อจะเอาสารพิษออกจากร่างกายให้หมดตัวเนาะเมื่อก่อนตัวเนะเนี่ยเต็มไปด้วยสารพิษเพราะเนะกินยาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยนะคะเกิดมา จำความได้อะพอรู้ความก็กินยาเลยค่ะ แล้วมันก็เพิ่มยาเพิ่มยาจนภูมิเพี้ยนเนาะพอเราจะมาเปลี่ยนเรื่องอาหารเราก็ต้องรู้จริงเรื่องอาหารนะคะเวลาเราทำสิ่งใดก็ตามทุกคนเนะจะบอกทุกคนอย่างนี้เราต้องรู้จริงและการที่มนุษย์คนหนึ่งจะรู้อะไรจริงๆมนุษย์คนนั้นต้องเข้ามาตรวจสอบค่ะแล้วเครื่องมือที่ตรวจสอบที่แม่นที่สุดคือตัวของเราเราต้องทำตัวเองให้เที่ยงนะเหมือนเราจะตรวจสอบธรรมะของแต่ละสำนักอะไรเงี้ยตัวเราก็ต้องเที่ยงค่ะเวลาตัวเราเที่ยงสิ่งที่ จะเป็นเขาเรียกว่าผลลัพธ์คือความเป็นอิสระเราจะไม่ยึดติดเราจะไม่ตัดสินอะไรนะคะเราจะมีธรรมชาติธรรมชาติก็คือเราจะเข้าใจตามความเป็นจริงอ่ะ เราจะไม่ตัดสินว่าต้องอย่างนั้นต้องแบบนี้ มันจะเป็นตามความเป็นจริงทุกอย่างมันเป็นธรรมชาตินิ้วมันยาวไม่เท่ากันธรรมชาติของนิ้วนี้ก็ต้องสั้นนิ้วนี้ก็ยาวก็เป็นปกติมันเป็นวาไรตี้เป็นสีสันโลกนี้จะมีหลากหลายมากถ้าเราเป็นธรรมชาติเราจะรู้อยู่บนโลกอย่างสนุกสนานมากเลยทุกคนเพราะเราจะไม่ตัดสินอะไรนะคะ วันนี้เดี๋ยวได้จบแค่นี้ก่อนแต่จริงๆวันนี้เนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยตั้งใจว่า จะทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะส่งต่อข้อมูลให้กับมนุษยชาติของเราเพราะว่าปัจจุบันนี้เนาะเราถูกเขาเรียกข้อมูลที่คลาดเคลื่อนมาบิดเบือนทำให้เราเข้าใจผิดทำให้คนป่วยมากขึ้นเพราะข้อมูลที่ทำให้เข้าใจผิด 90 กว่าเปอร์เซ็นต์จะเป็นข้อมูลที่ทำให้ทุกคนไม่สามารถแก้ไขตัวเองได้จะทำให้เราตกอยู่ในการเป็นเหยื่อนะตกอยู่ในเขาเรียกว่าคุณจะต้องมีชีวิตอยู่ภายใต้คนนั้นกำหนดคนนี้กำหนดซึ่งอันนี้ผิดนะคะ เราคือผู้กำหนด เราเป็นเจ้าของชีวิตเราคือผู้ลิขิตชีวิตของเรา หลักการพึ่งตนเนี่ยของทุกศาสนาโดยเฉพาะพระพุทธเจ้าท่านให้หลักการพึ่งตนเองเนาะพระคริสต์พระ ผู้นำศาสนาที่ท่านเป็นศาสนาที่ จริงๆแล้วถ้าศาสนาที่แท้เนี่ยเขาจะสอนแบบเดียวกันหมดนะคะหมายถึงว่าสอนให้เราพึ่งตนเองเนาะแล้วสอนให้เรารักเพื่อนมนุษย์ซึ่งการรักเพื่อนมนุษย์ก็คือรักตัวเราเองนี่แหละทุกคน ซึ่งพวกเราเนี่ยจะต้องหาข้อเท็จจริงตรงนี้แล้วจะต้องเป็นสิ่งนี้จะต้องเป็นหลักฐานนี้ว่า เวลาเราพูดคำว่าเอ้ยทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันเราเป็น ไม่แบ่งแยกเนี่ยนะแต่ตัวเรายังทำไม่ได้เงี้ย เราก็จะไม่สามารถที่จะ เป็นกำลังใจหรือทำให้เพื่อนมนุษย์ของเราเนี่ยเชื่อหลักการนี้ได้ เราต้องทำตัวเองให้เราเองเชื่อก่อนค่ะเราเชื่อแล้วเดี๋ยวเพื่อนมนุษย์จะเชื่อแบบเราเนี่ยเรากำลังช่วยเหลือโลกเรากำลังทำเรื่องใหญ่นะทุกคนและเนี่ยจะบอกให้ ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าใครอ่ะยังอยู่ในโลกเก่าโลกเก่าคือโลกแห่งการแบ่งแยกนะ แบ่งแยกแล้วก็ตัดสินนะโลกใหม่เขาเป็นโลกแห่งการเรียนรู้มีเทคโนโลยีมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มาเยียวยาช่วยเหลือเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วความรู้เก่าเนี่ย เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนเข้ามาที่ช่องนี้นะ ความรู้เก่าโดยเฉพาะความรู้ทางการแพทย์30 ปีที่แล้วมันเอาไปมากแล้วนะคะคำว่าเอาคือว่า เวลาป่วย ก็กินยาแก้อักเสบแล้วก็ผ่าตัด โลกใหม่เขาไม่เป็นแบบนั้นนะคะโลกใหม่เขาเสกให้หายจากโรคคำว่าเสกให้หายจากโรคก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันมีกระบวนการของการหายโรคที่ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องใช้เคมีก็คือการเยียวยาร่างกายตัวเองเนาะเพราะมนุษย์มีเขาเรียกว่า ของวิเศษในตัวเองคำว่าของวิเศษอธิบายให้เข้าใจก็คือมนุษย์มีสเต็มเซลล์หรือเซลล์ตัวอ่อนหรือเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยปั๊มของตัวเองขึ้นมาใหม่ได้แล้วก็ขึ้นมาเป็นเซลล์ที่ไม่จำเพาะก็คือเซลล์ตัวไหนมันเสียหายก็เอาไปซ่อมเซลล์ตัวนั้นเขาเรียกว่าเซลล์สเต็มเซลล์เซลล์ตัวอ่อนเพียงแต่เราเนี่ยอย่าไปสาดพิษใส่เขา อย่าไปเอาสารพิษใส่ร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นพิษจากอาหารพิษจากพฤติกรรม พิษจาก การคิดแม้แต่การคิดก็เป็นพิษเพราะบางคนคิดแล้วเครียดพอเครียดแล้วก็จะเป็นโรคซึ่งเป็นโรคที่ใหญ่ระดับโลกก็คือโรคจิตเวลาที่เราเป็นโรคจิตคือโรคจิตเนี่ยเป็นโรคที่ ถูกความคิดครอบงำถูกความคิดเล่นงานเนาะ การที่เราจะแก้ไขการที่ถูกความคิดเล่นงานได้ เราก็ต้องใช้วิธี ซ่อมตัวเองด้วยการทำสมาธิเจริญวิปัสสนาซึ่งอันนี้เป็นวิชาที่สำคัญมากกว่าทุกวิชาที่เรียนมาเพราะบางคนเรียนทุกวิชาเลยทุกคนเวลาเกิดปัญหาครอบครัวเกิดปัญหาสุขภาพแก้ไขไม่ได้ อันนี้ ถือว่าเราเรียนแล้วเราไม่รอดนะคะแต่ถ้าเราจะเรียนอะไรก็ตามทีแต่ถ้าเราเกิดวิกฤต โศกนาฏกรรมในครอบครัวในสุขภาพในการเงินแล้วเราแก้ได้อันนี้แปลว่า รู้แล้วรอดเพราะฉะนั้นเราต้องรู้แล้วรอดหลักการรู้แล้วรอดก็คือหลักของธรรมะ ของพระพุทธเจ้าธรรมะของพระคริสต์ธรรมะของทุกศาสดาทุกคนศาสดาที่สอนเราเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะเราอย่าตัดสินว่าศาสนานั้นก็ไม่ดีศาสนานี้ก็ไม่ดีถ้าเราไม่เป็นธรรมชาติเราก็ตัดสินเนาะแต่ถ้าเราเปิดใจซิเปิดหัวใจเฮ้ยเขาสอนอะไรนะเอาสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ แล้วเราจะได้รับประโยชน์นะคะ นะคะสวัสดีนะคะคุณ บุญนำใช่ไหมคะคุณสมจิตสวัสดีนะคะคุณสุภาพันธ์ คุณรัตนาพรเขาว่ารบกวนขอยี่ห้อกระทะ คุณรัตนาพรซื้อจากที่ร้านนี้ได้นะเป็นของอะโทมี่ค่ะอะโทมี่เนี่ยแต่อันนี้เป็นของแอมเวย์นะแต่แอมเวย์เขาไม่ได้ทำแล้ว เนตอนนั้นเนเป็นนักธุรกิจแอมเวย์เนี่ยผ่านมาเป็น10กว่าปีแล้วค่ะแต่ปัจจุบันเนี้ยคุณอาเอากระทะอะโทมี่มาให้หน่อยได้ไหม ฝากซื้อได้แต่ทีเนี้ยเขาขายเป็นชุดราคาสมาชิกจาก 20,000 เหลือ 18,000 นิดๆ 18,500 คุณอาเอากระทะอะโทมี่ให้นิดนึงเดี๋ยวนี้จะเอาให้ดูมันอะโทมี่เนี่ยก็เป็นธุรกิจคล้ายๆแอมเวย์ค่ะเขาทำผลิตภัณฑ์หรือว่า ทำวัตถุดิบหรือว่าพวกของกินของใช้ที่เป็นออร์แกนิกเหมือนกันเนาะ ราคาก็จะพอๆกับของ แอมเวย์ค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้เอาโชว์กระทะให้ดูจะได้รู้เผื่อจะเอาไว้ใช้ แต่ว่าต้องซื้อเป็นชุดนะเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะเนเอามาขายอ่ะเนจะเหมือนกับว่าเน ขายแบบเอามาแบ่งขายนะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้แบ่งขายแล้ว เพราะว่าชุดหนึ่งมันจะมีสี่ชิ้นเนี่ยมันจะมีอันนี้เป็นกระทะหนามากเลยนะคะเห็นความหนาไหมมันเป็นเกรดแพทย์ฟู้ดเกรดเกรดที่เขาเอาไปทำขาเทียมอะค่ะเพราะมันจะไม่ขึ้นสนิมเนาะ อันนี้ของอะโทมี่ถ้าลงทุนก็ประมาณ 18,500 นะถ้าจำไม่ผิดแล้วมันจะมีทั้งหมด4ชิ้นมีแบบนี้แล้วก็มีเล็กกว่านี้แล้วก็มีเป็นแบบกระทะเล็กกว่านี้นะคะแล้วก็มีเป็นหม้อนึ่งเนี่ย ถ้าสนใจก็ซื้อเก็บไว้ได้เพราะว่า คือราคามัน 20,000 แต่มันตลอดชีวิตอะเนาะ <laughs> คือมันใช้ตลอดชีวิตอะค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเราใช้ก็คือสบายใจอะว่าเวลาผัดนึ่งทอดมันไม่มีพวกโลหะหนักปนมาเนาะเหมือนเวลาที่สารตะกั่วอะไรเงี้ยเขาจะไม่มีเพราะอันนี้เขาเป็นเกรดแพทย์จริงๆนะคะถ้าสมมุติว่าสนใจก็สอบถามแอดมินเนะได้เพราะแอดมินเนะเขาก็จะสั่งซื้อให้ได้นะคะสั่งซื้อกับบริษัทอะโทมี่นะคะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยว หลังจากที่ทานอันนี้เสร็จแล้วเนะก็จะ ไปทำงานของเนะต่อนะช่วงนี้ภารกิจที่เนะทำทุกวันที่บ้านเอาเป็นที่บ้านแล้วกันเนาะคำว่าออฟฟิศมันดูเป็นงานเป็นการไป <laughs> ที่บ้านเนี่ยจะนั่งสมาธิกันทุกวันเลยนะคะเพราะว่าเนะจะบอกทุกคนแบบนี้นะ ชีวิตคนเราเนี่ยนะบางทีเราคิดว่าเรื่องใดๆสำคัญแต่วันสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออารมณ์ทางใจค่ะ เพราะมันเป็นตัวชี้วัด ดัชนีความเป็นอยู่ของทั้งหมดที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้เนาะแล้วถ้าวันนี้ดัชนีทางใจของเรามันยังไม่เที่ยงคำว่าเที่ยงคืออารมณ์ สงบสันติ อันนี้คือความเที่ยงอันนี้คือดัชนีชี้วัดทั้งหมดของชีวิตถ้าวันนี้เรายังทำเรื่องนี้ไม่เที่ยงตรงคำว่าเที่ยงตรงก็คือเป็นอารมณ์ปิติเบิกบาน ถ้าเราทำยังไม่ได้ทั้งหมด ที่หาได้มาเนี่ย เขาเรียกว่าเจ้านะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนก็เลยฝากทุกคนไว้นะว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมอารมณ์เบิกบานอารมณ์ที่เป็นปิติซึ่งตอนนี้ที่บ้านนี้ก็ชวนเด็กๆมานั่งสมาธิทุกวันเป็นเหมือนกับเนก็จะบอกเขาว่าให้เราคิดถึงว่าสมาธิหรืออารมณ์สงบเนี่ยเปรียบเสมือนการกินข้าวกินน้ำการขับถ่ายขาดไม่ได้กับชีวิตเราต้องเอาสิ่งนี้มาเป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเพราะอันนี้คือ หัวใจสำคัญของการมามีชีวิตนะคะทุกคนโอเคนะคะขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพที่ดีสุขภาพที่แข็งแรงกินอาหารที่ปลอดภัยใครที่อยากได้เมนูอาหารเนี่ยมี150เมนูอาหารบำบัดโรคนะคะสามารถจะ inbox สอบถามได้ช่วงนี้นะทุกคนมีโปรโมชั่นพิเศษมีทั้งส่วนลดมีทั้งส่วนแถมนะสามารถเข้าไปสอบถามกันได้นะคะบ๊ายบายนะคะแต่ว่าเดี๋ยวอยากชิมให้ดูคุณอา เนี่ยไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้นี้หรอกเพราะกลัวโดนใช้ <laughs> มาเป็นคนขอใช้หน่อยได้ไหมขอเอาไอ้นี่มาให้หน่อยดิ ซ่อมอ่ะซ่อม ขอใช้หน่อย กลัวโดนใช้ใช่ไหม คุณอากลัวโดนใช้ เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะทุกคนอันนี้เห็ด อร่อย เนี่ยจะบอกงี้ มันอร่อยเพราะอะไรป่ะเวลาเราใส่มะเขือเทศอ่ะมะเขือเทศอ่ะเขาจะนัวเขาจะไม่กลิ่น อูมามิป้าเอาไอ้นี่ให้หน่อย เห็ดผงเห็ดอะค่ะ ทุกคนมีผงเห็ดด้วยนะ เดี๋ยวขายของแป๊บนึงผงเห็ด คุณอาหาไม่เจอเนี่ย
นี่
พี่เนอยู่จันทบุรีอยู่จันทบุรีค่ะคุณอุบลขอบคุณนะคะที่ขอบคุณทุกท่านเหมือนกันที่สละเวลามาฟังเนะนะเพราะว่าถ้าเนะพูดไม่มีคนฟังเนาะเนะก็ไม่ได้เขาเรียกไม่ได้โอกาสดีที่จะถ่ายทอดสิ่งต่างๆที่อยากให้เพื่อนมนุษย์ของเรารู้นะคะขอบคุณทุกท่านคุณพรหมกิติอยู่จันทบุรีหรือเปล่าเนี่ยอยู่จันทบุรีเดี๋ยวมาหาพี่เนะได้นะอ่ะ นี่นะคะ ผงเห็ด <laughs> ผงเห็ดมันก็คือเห็ดที่เขาเอามาทำเป็นผงๆนี่แหละใครที่อยากได้เครื่องปรุงตอนนี้มีการจัดลดราคาด้วยนะคะมีโปรด้วย นี่ทุกคน อร่อยค่ะลองไปทดลองทำดูนะบ๊ายบายนะคะ